สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาถักต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการถักจากดอกแรกมาจนถึงจุดกึ่งกลางดอกแล้วนะคะ จุดกึ่งกลางดอกตรงนี้นะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อทั้งหมด4มุมนะคะ เราจะเชื่อมต่อจากมุมนี้เป็นมุมแรกนะคะ ไล่มาจนครบทุกมุมค่ะ ดอกที่เรานำมาเชื่อมต่อนะคะ เราถักแถวสุดท้ายนะคะ เราจะเชื่อมต่อตั้งแต่มุมแรกของดอกเลยนะคะ การเชื่อมต่อก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มจากจุดแรกที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ โซ่4แล้วปลดหัวเข็มออกแล้ว แทงหัวเข็มลงที่ระหว่างกลางตัว X เกี่ยวไหมลอดผ่าน โซ่4แล้ว F ลงที่ช่องถัดไป การเชื่อมต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ F ครบ3ครั้งแล้วปลดหัวเข็มออก เกี่ยวไหมลอดผ่านช่องโซ่ค่ะ จากนั้นโซ่1นะคะ เราจะทำการถักเชื่อมต่อไปเรื่อยๆจนครบทุกมุมเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการต่อจนครบทั้ง4มุมแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดอกต่อไปนะคะ เราจะต่อ3มุมนะคะ ก็คือเราจะเริ่มต่อจากมุมด้านนี้ เป็นมุมแรก มุมที่2 มุมที่3นะคะ เราจะต่อไปจนถึงดอกแรก ที่เราขึ้นต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถักต่อมาจนถึงดอกสุดท้ายที่จะเชื่อมต่อกับดอกแรกแล้วนะคะ ดอกสุดท้ายที่เราจะนำมาเชื่อมต่อกับดอกแรกนะคะ เราก็จะทำการต่อทั้งหมด4มุมนะคะ โดยเริ่มจากมุมด้านนี้เป็นมุมแรกนะคะ การต่อดอกเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเริ่มต่อตั้งแต่มุมแรกของดอกเลยค่ะ ถักโซ่4เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นปลดหัวเข็มแทงลงที่ระหว่างกลางตัว X ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะ จากนั้นโซ่4ค่ะ แล้ว F ลงที่ช่องถัดไป 3 ครั้ง ปลดหัวเข็มออกแล้ว แทงลงที่ช่องโซ่เกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะ โซ่1เราจะถักเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ไปจนครบทั้ง4มุมเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเชื่อมต่อจนครบทุกมุมแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ตรงคอเสื้อก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของความยาวตัวเสื้อก็ให้ถักจนได้ขนาดความยาวตามที่ต้องการเลยนะคะ เมื่อได้ขนาดความยาวตามที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เมื่อเราถักมาจนได้ขนาดความยาวของตัวเสื้อตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไป เราจะมาถักดอกที่เป็นครึ่งดอกแบบนี้นะคะ เพื่อนำมาถักเก็บชายเสื้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการขึ้นโซ่6ค่ะ จากนั้น C ที่โซ่หลักแรก เมื่อได้ห่วงแบบนี้แล้วโซ่3ผ่านหัวเข็มแทงลงในห่วงนะคะ ถัก F ทั้งหมด12ครั้งค่ะเมื่อถัก F ครบ12ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปโซ่5พลิกกลับค่ะ ข้าม1หลักแล้วแทงหัวเข็มลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมลอดผ่านถัก X 1ครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่5ข้าม1หลักแล้ว X ลงที่หลักถัดไปเมื่อเราถักมาจนถึงช่องสุดท้ายนะคะ โซ่2แล้วจบแถวด้วยการข้าม1หลักแทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2จนหมดนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่5แล้วพลิกกลับนะคะ X ลงที่ช่องถัดไปค่ะทำไปจนจบแถวนะคะ ช่องสุดท้ายเราจะจบแถวด้วยโซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่โซ่หลักที่3นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2จนหมด จะได้แบบนี้ค่ะแถวต่อไปโซ่3พลิกกลับแล้ว F ลงในช่อง แรกนะคะ3ครั้ง จากนั้นโซ่5แล้ว X ที่ช่องถัดไปโซ่5พันหัวเข็ม F ลงที่ช่องถัดไป7ครั้งค่ะ โซ่5 X ที่ช่องถัดไปโซ่5 F ลงในช่องถัดไป3ครั้ง แล้วเราจะจบแถวด้วยการถัก F โดยการแทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3เป็นหลักสุดท้ายนะคะจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่3พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็มแทงลงที่หลักเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาถัก F 1ครั้งตามด้วยโซ่5แล้ว F ลงที่หลักถัดไป โซ่5 X ที่ช่องโซ่ค่ะโซ่5 X ที่ช่องถัดไปโซ่5 F ลงที่หลักถัดไป3ครั้ง โซ่5 F ลงที่หลักถัดไป โดยการทำซ้ำลงหลักเดิมอีก2ครั้ง โซ่5แล้ว F ลงที่หลักถัดไป โซ่5 X โซ่5 X โซ่5พันหัวเข็ม F ลงที่หลักถัดไป3ครั้ง โซ่5เราจะพันหัวเข็มนะคะแทงลงที่โซ่หลักที่3นะคะ F 2ครั้งลงหลักเดิมค่ะ แถวต่อไปโซ่3พลิกกลับ F ลงหลักถัดไป โซ่5แล้ว X ที่ช่องโซ่ โซ่5พันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำ2ครั้ง จากนั้นรวบโซ่5 X ที่ช่องโซ่ โซ่5 X โซ่5 X โซ่5พันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำ2ครั้ง จากนั้นรวบตามด้วยโซ่5 X ที่ช่องโซ่ โซ่5 F ที่หลักถัดไป โซ่5 X ที่ช่องโซ่ โซ่5แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ2ครั้ง จากนั้นรวบโซ่5 X โซ่5 X โซ่5 X โซ่5พันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำ จากนั้นรวบโซ่5 X โซ่5พันหัวเข็มถัก F ที่หลักถัดไป หลักสุดท้ายแทงลงที่โซ่หลักที่3ต่อไปโซ่3พันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมารวบค่ะ โซ่5 X โซ่5 X ต่อไปโซ่5พันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำ จากนั้นรวบโซ่5 X โซ่5แล้ว X โซ่5พันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำนะคะพันหัวเข็มแทงลงที่โซ่หลักที่3ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งจากนั้นรวบนะคะ เมื่อเรารวบเสร็จแล้วนะคะแถวใหม่ค่ะโซ่8ค่ะ จากนั้นพลิกกลับแล้ว F ลงที่ช่องถัดไป3ครั้ง โซ่1 F ที่ช่องถัดไป3ครั้ง ถักไปเรื่อยๆจนถึง มุมเลยนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงมุมแล้วนะคะโซ่8แล้ว F ลงที่ช่องถัดไป3ครั้ง โซ่1แล้ว F ที่ช่องถัดไป ถักไปเรื่อยๆจนถึงช่องสุดท้ายเลยนะคะ เมื่อเราถักจนถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปโซ่4นะคะ จากนั้นพันหัวเข็ม2ครั้งแล้ว แทงลงที่จุดที่เรารวบนะคะ ปลดทีละ2จนหมดค่ะ จากนั้น ตัดไหม เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ